มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผู้ว่าวีระศักดิ์โพสต์ถึงอาการ ทั้งสองคนดังขอให้ตื่นขึ้นมาค่ะ สืบเนื่องจากนักแสดงตลกรุ่นใหญ่น้าค่อมชวนชื่นติดเชื้อโควิด -19 ต่อมาได้เผยว่าภรรยาของน้าค่อมก็ติดโควิด -19 เช่นกันนะคะ และอัปเดตอาการว่าเชื้อลงปอดแล้ว ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจค่ะ เพราะว่ามีอาการปอดอักเสบหายใจเองลำบากน้าค่อมมีอาการปอดอักเสบมาก ต้องมีการนอนคว่ำหน้าแล้วก็ล่าสุดอาการหนักลงไปอีกก็คือไตวายแล้ว ต้องรับการรักษาด้วยการฟอกไตค่ะ โดยทางด้านลูกๆแล้วก็คนดังในวงการบันเทิงต่างออกมาเป็นกระบอกเสียง วิงวอนขอให้ทีมแพทย์ที่รักษาผู้ว่าที่โควิดลงปอดแล้วรักษาหายได้ ให้มาช่วยดูอาการของน้าค่อมชวนชื่นค่ะ ล่าสุดนะคะทางด้านนายวีระศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าสมุทรสาครได้โพสต์ข้อความ ว่าจากที่ผมได้ติดตามข่าวแล้วก็ทราบข่าวว่าในการระบาดรอบนี้ค่อนข้างรุนแรง มีผู้ป่วยโควิดจำนวนมากที่อาการเข้าขั้นวิกฤต ซึ่งมีกรณีของคนวงการบันเทิงอย่างอาต้อยเศรษฐาแล้วก็น้าค่อม โดยเมื่อวานข่าวรายงานว่าน้าค่อมอาการทรุดลง บางท่านบอกว่าอาการคล้ายกับผมตอนที่ป่วยหนัก ทั้งยังทราบว่ามีผู้ป่วยที่อาการหนักกว่าน้าค่อม หรือว่าหนักกว่าผม และผู้ป่วยสูงอายุอีกจำนวนหลายคน ผมจึงขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทั้งอาต้อยน้าค่อม แล้วก็ผู้ป่วยทุกท่านตลอดจนครอบครัวของผู้ป่วย ขอให้อาการของทุกท่านดีขึ้นในเร็ววัน ให้ท่านได้ตื่นขึ้นมารับรู้ถึงความรักความห่วงใยจากคนในครอบครัวจากคนใกล้ชิดที่รอคอยการกลับมาของท่านอยู่ทุกวินาที ได้มาเห็นถึงกำลังใจจากคนไทยอีกหลายคน ที่เอาใจช่วยแล้วก็ส่งความปรารถนาดีผ่านช่องทางต่างๆ รวมทั้งขอขอบคุณทีมแพทย์พยาบาลบุคลากรจากทุกโรงพยาบาล ไม่ว่าจะเล็กหรือว่าใหญ่ โดยเฉพาะแพทย์วิกฤต แพทย์โรคปอด และก็โรคทางเดินหายใจ ที่กำลังทำงานหนักเพื่อรักษาชีวิตของผู้ป่วยทุกคนอยู่ในเวลานี้ สำหรับในส่วนของจังหวัดสมุทรสาคร ผมจะคอยสนับสนุนทั้งการทำงานและก็ปัจจัยอื่น เพื่อช่วยส่งเสริมขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรของทางแพทย์อย่างเต็มที่ ตามความสามารถครับ อย่างไรก็ตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ หายไวๆค่ะ อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านแล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆ งดเดินทางไปสถานที่เสี่ยงนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก tini.com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ